ตอบได้ 5 คะแนนเลยค่ะ ยัง อ่านว่าอะไรก่อน 21 first เก่งมาก เอาพูดสิ 21st เอาใหม่ 21st วันที่ 21 เอาตัวไหนมา เอาเองเดี๋ยวได้เพื่อนตอบเอากี่ตัวท้าย เอากี่ตัวท้ายลูก เอาสองตัวท้ายปรบมือให้เพื่อนค่ะอ๋อตอบได้อยู่คนเดียวเลย เอาสองตัวท้ายคืออะไรมา ST เอาไอ้หนูอย่าเพิ่งเขียน อย่าเพิ่งเขียน มีคนแอบเขียนก่อนครูหักนะ คนนี้ตอบได้เอาไป5เลย เออพร้อมให้5เลยอ้าว ต่อไป 22 เธอทายซิ 20 sec อะไร second นะพูดใหม่ 20 second ไม่ต้องเขียนนะครูเขียนให้ 20 แล้วก็ second เอากี่ตัวท้าย เอาตัวอะไรมา ฮะ ไม่ใช่ ND ค่ะ เอาใครได้ ND หนูได้ ND อันนี้ไม่ต้องเขียนละ เขียนเลย 22 ห้อย 22 ห้อยอะไรลูก ND เอาพูดใหม่ 22 ห้อย ND อ้าวจดเลย 22 ห้อย ND